คุณชัชเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของดวงชะตา วาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บาปบุญที่ทำ กรรมที่ก่อ และการทำนายจากหมอดู นับตั้งแต่เกิดก็มีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิต ในช่วงที่คุณชัชเกิด ปี ค.ศ. 1943 เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่ออเมริกาทิ้งระเบิดลงมาที่คุณชัชอาศัยอยู่ แต่ระเบิดไม่ทำงาน จึงทำให้คุณชัชและชาวบ้านแถวนั้นรอดปลอดภัย นับเป็นปาฏิหาริย์แรกในชีวิตของคุณชัช ในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับดวงชะตา มีหมอดูที่คุณชัชนับถือ ได้เคยทำนายดวงแม่นราวกับตาเห็น โดยเมื่อวันที่ 19 เมษายน ปีพุทธศักราช 2543 ได้ทำนายว่าไม่ให้คุณชัชออกจากบ้าน ต้องไปขุดดินให้เหงื่อออกให้หมด อย่าไปต่อต้าน ต้องเก็บตัวถนอมไว้ เพราะจะสู้เขาไม่ได้ จนเกิดเหตุการณ์รสช.ยึดอำนาจในวันนั้น
การควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ด้วยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติได้เข้าควบคุม
ก็ปรากฏว่าคุณชัช
อำนาจ
ถูกประกาศขึ้นบัญชีให้เป็น 1 ใน
ปกครองประเทศ ไว้แล้ว
7 เจ้าพ่อแต่ดีที่คุณชัชทำตามคำทำนายที่หมอดูบอกไว้
ตั้งแต่เวลา 11:30 น.
จึงไม่เกิดเหตุร้ายใดขึ้น คุณชัชยังเชื่อในความดี และการที่เป็นคนดวงดีด้วยว่าเมื่อยามเข้าตาจนบุญกุศลมักจะส่งให้พ้นวิกฤตเสมอ อย่างเช่น เมื่อครั้งที่เป็นหนี้สินทางธุรกิจ โชคก็ช่วยให้มีโชคลาภจากการเสี่ยงได้เงินมาถึง 20 ล้านบาททำให้รอดพ้นวิกฤตครั้งนั้นไปได้ ในเรื่องของการศึกษาจากที่คุณชัชห่างไกลจากเรื่องการศึกษามามาก ไม่คิดว่าจะมีวันได้สำเร็จ จนวันหนึ่ง คุณชัชมีโอกาสได้เข้าศึกษาต่อจนได้รับปริญญาให้กับชีวิตในที่สุด ซึ่งความเชื่อส่วนหนึ่ง นั้นคุณชัชเชื่อว่าเป็นผลจากกุศลที่ได้ให้ทุนเด็กที่ยากไร้ได้เรียนหนังสือนั่นเอง ส่วนในกรณีเรื่องของคนที่คิดจะมาปองร้ายคุณชัชในแต่ละครั้ง คนพวกนั้นก็มักจะมีเหตุมีอันเป็นไปเสียก่อน เช่นไปรถคว่ำตาย ก็ถูกผู้มีอำนาจสั่งเก็บเสียก่อน คุณชัชมีความเชื่อว่าการที่เราไม่คิดร้ายกับใคร จะส่งผลบุญให้เราแคล้วคลาดจากคนไม่ดีที่จะทำร้ายเราแน่นอน ไม่เพียงแต่ปาฏิหาริย์จะเกิดกับชีวิตคุณชัช คนรอบข้างของคุณชัชเคยได้ประสบมาแล้วเช่นกัน ในครั้งเมื่อตอนที่พี่สาวคนเดียวป่วยหนัก จนแทบไม่มีหวังในชีวิตที่เหลืออยู่แล้ว คุณชัชได้อ้อนวอนตั้งมั่นภาวนา ขอพรพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย ก็เกิดความมหัศจรรย์ให้ได้เห็น นั่นคือพี่สาวของคุณชัชได้หายขาดจากโรคร้ายที่จะพากเอาชีวิตไปได้ราวปาฏิหาริย์ ส่วนคุณชัชเองก็เคยเป็นเสมือนผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีนิมิตรู้ถึงเหตุร้ายที่จะเกิดกับคนอื่น และทำให้คนเหล่านั้นได้รอดพ้นจากอันตราย โดยมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ปีรุ่นน้องสองสามีภรรยามาหาคุณชัชที่บ้าน คุณชัชก็ได้ทักผู้เป็นภรรยาไปว่า เธอไปทำอะไรมา หน้าเธอดำอย่างกับผีเลย แบบนี้เหมือนจะมีเหตุไม่ดีแน่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นก็เกิดความกลัวและกังวลใจ จึงรีบตอบกลับคุณชัชไปทันทีว่า วันนี้ฉันจะไม่กลับบ้านแล้วเพราะพี่ชัชทักฉันแบบนี้ ส่วนฝ่ายสามีนั้นก็ตอบว่าภรรยาว่าไม่มีเหตุอะไร คุณชัชไม่ได้แช่งสักหน่อย แต่ไม่ว่ายังไง เธอก็ไม่ยอมกลับบ้านด้วย เมื่อถึงเวลากลับรุ่นน้องผู้ชายก็เดินทางกลับบ้านเพียงคนเดียว และเหตุไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นั่นคือเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำจนทำให้รุ่นน้องผู้ชายต้องเย็บไปถึง 40 เข็ม ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้คุณชัชประหลาดใจยิ่งนักกับสิ่งที่ได้พบในชีวิต คุณชัชมีความผูกพันกับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำมาตั้งแต่ 10 ขวบ ได้รับพระจากมือหลวงพ่อสดมา 5 องค์ ตั้งแต่เล็ก แต่มีวันหนึ่งคุณชัชไปลงเล่นน้ำแล้วองค์พระผงก็ยุ่ย พระเป็นผงมะลิ ด้วยความเสียดายและด้วยความนับถือเป็นที่สุด คุณชัชจึงมีความคิดที่อยากจะมีหลวงพ่อสดติดตัวไปตลอด จึงเก็บกินเศษพระที่กำลังจะละลายทั้งหมดลงท้องไป จนในปัจจุบันคุณชัชก็ยังคงนับถือหลวงพ่อสดเสมอ และนำองค์ใหม่ขึ้นมาห้อยคอจนถึงปัจจุบันนี้ รวมถึงพระเจ้าตากสินและองค์รัชกาลที่ 5 ด้วย ที่คุณชัชมีความนับถือยิ่งในชีวิตด้วยบารมีของทุกพระองค์ที่มีมากยิ่งนัก คุณชัชบูชาหลวงพ่อสดมาทั้งชีวิต แม้กระทั่งก่อนนอนก็ต้องท่องภาวนาสัมมาอรหังทุกคืนเป็นร้อยจบ โดยเริ่มจากตอนเด็กๆที่เป็นคนใจร้อน เมื่อสวดภาวนาก็จะขอพรหลวงพ่อสดว่า ขอให้ผมเป็นคนใจเย็น จนทุกวันนี้ใครจะทำอะไรก็คิดเพียงว่าช่างมัน ใครจะโกงก็ช่างมัน คุณชัชมีความเชื่อด้วยว่าด้วยคำอธิษฐานขอพรหลวงพ่อทำให้คุณชัชเป็นคนใจเย็น เพราะด้วยบารมีของหลวงพ่อสด จนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ที่เกือบถึงกับชีวิต คือในช่วงอายุ 25 ปี ได้ชวนพรรคพวกไปสร้างพระประธาน ระหว่างขากลับ ตรงบริเวณสี่แยกวงสว่าง ก็มีรถจี๊ปทหารเลี้ยวโค้งเข้ามาชน หลบก็ไม่ทันแล้ว หน้ามอเตอร์ไซค์ของคุณชัชตรงประสานเข้ากับรถจี๊ปอย่างแรง จนมอเตอร์ไซค์นั้นหักกลางคัน ส่วนตัวคุณชัชนั้นก็ลอยข้ามไปอีกฟากของถนน จนร่วงลงหัวกระแทกพื้น ตามด้วยลำตัว ณ วิธีนั้นคุณชัชยังคงเห็นและจำเหตุการณ์ได้ดี หลังจากนั้นรถจี๊ปก็หักหลบตกลงไปในคูข้างทาง คุณชัชได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เมื่อเอ็กซเรย์แล้วกลับไม่พบอวัยวะส่วนใดที่ได้รับความเสียหายเลย มีเพียงอาการปวดตามร่างกายเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนเพื่อนที่ซ้อนท้ายมาเป็นนักมวยที่ร่างกายแข็งแรงมาก แต่กลับได้รับความกระทบกระเทือนจนไหล่หักบาดเจ็บหนัก ซึ่งในตอนนั้นเป็นนักมวยดัง ชื่อนำพลสกุลสืบ ด้วยเหตุการณ์นี้จึงทำให้ถึงขั้นต้องเลิกชกมวยเลยทีเดียว เรียกได้ว่างานนี้นักมวยร่วงแต่นักเลงรอดด้วยบารมีหลวงพ่อ ถ้าในด้านความเชื่อเรื่องของอยู่ยงคงกระพันคุณชัชก็ประสบมาในวัย 19 ปี ซึ่งมีเหตุการณ์หนึ่งที่มีคนกระชากสร้อยกันมา คุณชัชจึงยืนดูมองว่าเป็นเพื่อนของตนหรือไม่ แต่กลับเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด โจรวิ่งพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว แทงเข้าบริเวณหน้าท้องของคุณชัชจนเสื้อนั้นขาดรุ่ย แต่คุณชัชไม่เป็นอะไรอีกเช่นกัน มีเพียงเสื้อที่ขาดกับรอยถลอกเล็กน้อยเท่านั้น แต่เหตุการณ์ที่หนักสุดเห็นจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณชัชถูกยิง เป็นผลจากเด็กเขาทะเลาะกัน คุณชัชก็เข้าไปขวาง กลับถูกกระสุนปืนลูกซองอีโบะยิงเข้ามาเต็มอก ตรงหัวใจคุณชัชพอดี แต่เดชะบุญที่ในวันนั้นได้ห้อยหลวงพ่อสดไว้ กระสุนกลับไปโดนที่องค์พระพอดีทำให้กระสุนไม่ทะลุเข้าหัวใจ หากในวันนั้นไม่มีหลวงพ่อสดก็คงไม่มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ ด้วยปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณชัชเองนี้ทำให้คุณชัชมีความเชื่อในอภินิหารบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก แต่ไม่ว่าอย่างไรยังคงมีความยึดมั่น เชื่อมั่นในการทำความดี เชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษ กรรมจากการกระทำที่มีผลต่อชีวิต คุณชัชจึงมีความมุ่งมั่นในการทำความดี การทำบุญ และการเป็นผู้ให้อยู่เสมอตลอดมาทั้งชีวิต